ค่ะคุณวราวิทย์คะดิฉันก็มีโอกาสได้ไปพูดคุยกับคุณแนตตี้เจ้าของเพจ Natty in Myanmar นะคะคุณแนตตี้เนี่ยบอกว่าปกติบ้านเราค่ะก่อนที่จะมีการใช้สมาร์ทโฟนใช้ระบบ 4G 5G นะคะเราก็ยังมีการใช้เพจเจอร์ใช้มือถือแบบเข้าโทรออกอยู่นะคะแต่ว่าที่เมียนมาค่ะเขาไม่ได้มีแบบเรานะคะเพราะว่าหลังจากที่เปิดประเทศในปี 2011 ค่ะเขาก็เริ่มมีการใช้สมาร์ทโฟนเลยนะคะแล้วก็ตอนนั้นเองเนี่ยก็เริ่มมีการใช้ 3G เข้ามายุคแรกๆค่ะยังไม่มีการลงทุนจากต่างชาติมาเยอะเท่าไหร่นะคะก็เลยทำให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตนั้นมีราคาที่สูง ทำให้ประชาชนทั่วไปค่ะไม่สามารถเข้าถึงได้แล้วก็ใช้ได้เพียงเฉพาะแค่คนบางกลุ่มเท่านั้นโดยเฉพาะกลุ่มชนชั้นปกครองนะคะแต่ว่าในปี 2015 ที่ผ่านมาค่ะดิฉันก็มีโอกาสนะคะได้ไปเดินที่นครย่างกุ้งค่ะแล้วก็ไปสำรวจนะคะถนนเส้นหนึ่งค่ะเขาบอกว่าเป็นเส้นไอทีของนครย่างกุ้งเลยนะคะจะเห็นได้ว่ามีร้านค้าหลายร้านค่ะที่ตั้งเรียงรายกันนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่เองเนี่ยก็จะมีการขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่นำเข้าจากจีนเกาหลีใต้แล้วก็หลายๆประเทศด้วยนะคะก็ดูตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะแต่ว่าถ้าถามว่าในช่วงนั้นนะคะอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะคะมีการใช้งานเสถียรหรือไม่นะคะขอบอกเลยนะคะว่าใช้ได้เพียงแค่แป๊บเดียวค่ะครู่เดียวเท่านั้นนะคะหลังจากนั้นเนี่ยนะคะสัญญาณเน็ตก็หลุดไปค่ะแต่ว่าถ้าดูราคาถ้าเทียบกับที่เมืองไทยในเวลานั้นเนี่ยก็ถือว่าสูงมากๆเลยนะคะแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะได้บอกได้ว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่าค่ะเพราะว่าหลังจากที่จ่ายเงินไปในราคาที่สูงแล้วเนี่ยนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยใช้เน็ตที่ไม่ค่อยเสถียรมากนักบางครั้งใช้ได้บางครั้งก็ใช้ไม่ได้ค่ะอย่างในช่วงนี้นะคะดิฉันก็ยังสามารถที่จะติดต่อคุณวราวิทย์ได้อยู่ถ้าดิฉันได้ไปที่เมียนมาแล้วก็เริ่มมีการใช้ 5G อยู่ค่ะ
หากไปดูผู้ให้บริการระบบอินเทอร์เน็ตก่อนหน้านี้หลังเปิดประเทศหลักๆจะมีอยู่ 5 เจ้านะคะ ทั้งอนันดาในเครืออมรา กลุ่มบริษัท IGE ธุรกิจเอกชนอสังหาริมทรัพย์ ก่อสร้างยักษ์ใหญ่ในเมียนมา ออรีดูผู้ลงทุนจากกาตาร์ เทเลนอร์จากนอร์เวย์ MBT ร่วมลงทุนระหว่างรัฐบาลเมียนมากับญี่ปุ่น และล่าสุดค่ายที่เพิ่งเปิดตัวไปคือ Mytel ผู้ร่วมลงทุนระหว่างกองทัพเมียนมากับเวียดนามค่ะ ทำให้ราคาซิมการ์ดที่สูงหลักพัน ปรับราคาลดลงเหลือหลักสิบในเวลาอันรวดเร็ว จากการแข่งขันที่สูงขึ้น
ปิดประเทศหรือว่าช่วงเปิดประเทศแรกๆ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยต้องเรียกว่าซิมการ์ดอะค่ะตอนที่เข้าไปแรกๆคือราคาประมาณคือที่เข้าไปช่วงหลังๆแล้วคือตอนปิดประเทศนี่คือระดับเป็นหมื่นนะคะแล้วก็ตอนที่เข้าไปเนี่ยประมาณ 3,000 3,000 ถึง 5,000 บาทนะคะหน่วยเป็นบาทก็คือแพงมากแล้วพอมียักษ์ใหญ่ของทาง telecom เนี่ยเข้าไปเนี่ยซิมการ์ดนะคะจาก 3,000 ลดเหลือ 35 บาท 30-35 บาทภายในช่วงเวลาข้ามคืน ก็เลยทำให้ประชาชนเข้าถึงได้มากขึ้นนะคะ
ข้อมูลจาก Data World Bank หรือว่าธนาคารโลกรายงานตัวเลขตั้งแต่ปี 1990 ถึงปี 2010 ตัวเลขผู้เข้าถึงอินเทอร์เน็ตแทบไม่มีนะคะ แต่หลังจากเปิดประเทศในปี 2011 ถึง 2017 ตัวเลขผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตนั้นสูงขึ้นเป็นแนวดิ่ง ประชากรเมียนมาทั้งประเทศ 54 ล้านคนในขณะนี้ มีรายงานตัวเลขผู้ใช้บัญชี Facebook มากถึง 27 ล้านบัญชี ทำให้เมียนมาเตรียมเดินหน้าสู่การพัฒนาระบบ 5G แต่ด้วยสถานการณ์โรคระบาดและการก่อรัฐประหาร กลับดับฝันการเดินหน้าพัฒนาเทคโนโลยีของเมียนมาค่ะ
จริงๆแล้วถ้าไม่เกิดเหตุการณ์อย่างโควิดหรือรัฐประหารเกิดขึ้นก็คือจริงๆแล้วตามข่าวออกมาเมียนมามีแผนที่จะ เริ่มมีการพัฒนา 5G นะคะภายในปีนี้
ในช่วงที่ก่อรัฐประหารเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายน การเข้าถึงข้อมูลข่าวสารอินเทอร์เน็ตนั้นถูกจำกัด และเสี่ยงถูกดำเนินคดี หากแสดงความเห็นทางการเมือง
การที่คุณออกไปข้างนอกอะค่ะแล้วคุณถูกตำรวจหรือทหารเรียกสิ่งแรกที่เขาจะทำก็คือการตรวจ Facebook ของคุณ ใช่ค่ะคือถ้ามีข้อมูลหรือโพสต์ที่เกี่ยวข้องกับการประท้วงการชุมนุมหรือการที่ต่อต้าน รัฐบาลทหารปุ๊บเนี่ยเขาสามารถจับคุณได้เลย
มันดาเลย์อดีตเมืองหลวงของเมียนมาเป็นหนึ่งใน3เมืองที่ถูกเลือกเข้าร่วมโครงการเป็นเมืองน่าอยู่ในเวทีอาเซียน เพื่อเตรียมใช้เทคโนโลยีพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานและบริการสาธารณะ โดยนำข้อมูลภาพผังเมืองแบบ3มิติและระบบ GPS มารวบรวมข้อมูลเพื่อออกแบบการจราจร ตรวจสอบเส้นทาง วางแผนการระบายน้ำ และการสร้างพื้นที่กำจัดขยะค่ะ ความฝันการพัฒนาเทคโนโลยีของเมียนมายิ่งขยับไปไกลทุกขณะ เพราะยังเกิดวิกฤตทางการเมืองและโรคระบาดที่ยังไม่มีท่าทีว่าจะคลี่คลายลง มณีนาฏอ่อนพันนา ข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน